นี่คือเกมสะพานกระดาษผู้ชนะจะได้รับเงินรางวัล10,000 บาท
เฮ้ย เฮ้ย นั่นมัน ผู้คุมไม่ใช่เหรอวะ
เออ
เอ้า เฮ้ย
โดน เกมที่2เกมลูกแก้วใครหมดกล่องคนนั้นตาย อ่ะไปคนละ10 ลูก
เฮ้ย เนี่ยนะเกมลูกแก้ว
เกมที่3เกมชักเย่อใครแพ้ตาย จับคนละฝั่ง
มึงต้องแข่งกูไว้เตย
น่าจะใช่นะ
มันคืออะไรเนี่ย
นี่จุดศูนย์กลางก็
เอาเลยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหลอนดาร์กเว็บวันนี้เตยบังเอิญไปเจอเว็บไซต์หนึ่งบนเว็บมืดที่พวกเราสามารถเข้าร่วมเล่นเกมได้โดยที่พวกเราก็ไม่รู้ว่าเกมที่มาจากดาร์กเว็บนั้นจะเป็นอย่างไร วันนี้พวกเราเลยจะมาลองเข้าร่วมเล่นเกมจากเว็บไซต์นี้กันนะครับและก่อนที่ไปดูคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับถ้ากดกันแล้วงั้นไปรับชมคลิปกันได้เลย เฮ้ยเตยนี่เราก็อยู่ใน Squid Game มึงจะกลับเข้าไปเล่นอีกแล้วเหรอวะ
เออมันเหลือตั้ง3 เกม
โอ้โหครั้งที่แล้วก็เกือบเอาชีวิตไม่รอดเลยนะ
เออมึงเชื่อกูเหอะมันไม่ฆ่าเราจริงๆหรอก
เอองั้นไปดูแล้วกันว่าเหลือเกมอะไรบ้างเกมแรกเกมชักเกยอร์เกมที่2เกมลูกแก้วเกมที่3เกมสะพานกระจกแล้วมึงจะเอาเกมไหนอ่ะ
เกมลูกแก้วละกัน
เนี่ยนะ
อืม
เออ ยินดีต้อนรับการกลับมานี่คือโอกาสที่คุณต้องเลือกระหว่างเล่นต่อหรือพอแค่นี้ถ้าเล่นต่อให้ติดต่อที่เบอร์นี้เลยว่ะ เออมึงว่าไงอ่ะ
ก็เล่นต่อไปเลยดีไหมล่ะ
เหรอมึงคือก็คือมึงอยากไปเล่นต่อแล้วใช่ปะล่ะ
เออ
แล้วครั้งที่แล้วคือมึงไม่เข็ดไง
เออจะไปเข็ดอะไรวะ
ฮะ งั้น มึงจะเล่นต่อใช่ปะ
เออ
เดี๋ยวติดต่อไปที่เบอร์เดิมเลยแล้วกัน คุณผู้ชมครับเมื่อกี้ผมก็ได้ติดต่อกลับขอเข้าไปร่วมเล่นเกมและทาง Dark Web เขาก็ได้บอกว่าจะส่งผู้คุมมารับพวกเราภายในอีก2 ชั่วโมงข้างหน้างั้นเดี๋ยวเราไปรอดูกันดีกว่า เฮ้ยเตยนี่มันก็เลยเวลานัดไปแล้วนะเรารอไปรอข้างนอกไหมเผื่อรถตู้จะมาแล้ว
เออปะ
ไป เฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนกูว่ากูลืมของว่ะเฮ้ย
อืมเอา โอ้ย โอ้ย เอ้าไอ้น็อต
ฮะ
ตื่นแล้วกลับมาที่เดิมอีกแล้ว
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โหมึงดูเสื้อกูดิ
เสื้อตัวใหม่ว่ะ
เออมึงก็เหมือนกันน่ะ เฮ้ย เรากลับมาที่เดิมอีกแล้วใช่ปะ
เออ
โอ้โห อย่าบอกนะว่าตรงนั้นก็มีเกมรอเราอยู่อ่ะ
เออก็ลองไปดูดิไป
โอ้โห ครั้งที่แล้วเกือบไม่รอด ก็มึงอะอยากกลับมาเล่นอีกอะไรวะ โห
มึงไม่อยากได้เงินไง
ถ้าได้เงินแล้วมาเสี่ยงเนี่ยกูไม่เอาหรอก โอ้โห อะไรวะ เฮ้ยเตย ดูดิ
นี่คือเกมสะพานกระดาษผู้ชนะจะได้รับเงินรางวัล 10,000 บาท
เฮ้ย เฮ้ย นั่นมัน ผู้คุมไม่ใช่เหรอวะ
เออ
โห
รอบนี้เป็นผู้คุมว่ะ
ก็นั่นน่ะดิ อะไรวะน่ะ แล้วนี่คืออะไรไว้เตย
เล่นยังไงอ่ะ เฮียมันเงียบว่ะ
นั่นเลยดิ คือมันให้เราเหยียบเหรอหรือยังไง
น่าจะใช่นะ
เฮ้ย อันนี้มันแข็งแข็งว่ะ เนี่ย อะไรวะ เฮ้ย อันนี้ก็แข็งไวเตย
อืม ทำไงอ่ะ มันให้เราคนละฝั่งเหรอ
ก็นั่นน่ะดิ มันให้เราเดินไปเรื่อยๆใช่ปะ
น่าจะใช่นะ
เพื่อไปหามันอ่ะ
เออ
งั้นไปอยู่ฝั่งนู้นปะกูอยู่ฝั่งนี้ มึงเหยียบไปฝั่งนี้ดิ เอ้า เฮ้ย
โดน
เฮ้ยอะไรเนี่ย เอ้า มันมีรังต่อด้วยเหรอวะไอ้เตย งั้นกูต้องเหยียบทางนี้ดิวะ แล้วมันไกลด้วยอ่ะเฮ้ยจริงเหรอ เดี๋ยวตกว่ะ เฮ้ยไอ้เตยเฮ้ย อะไรเนี่ยเฮ้ยไอ้เตยเมื่อกี้มันเป็นอะไรมากปะ
เจ็บเข่าก็ดี
นะ
โอ้โห
โอ้โห
ห้ามช่วยกันห้ามช่วยกัน
เออ
เฮ้ยอะไรวะ แล้วมึงดูดิ มันยังเหลือกล่องอีกกี่ใบวะเนี่ย
กูว่าโดดต่อเลยละกัน
เออ
จะได้จบจบ
เฮ้ยไอ้เตยอันนี้ไม่ใช่ว่ะ อ๋อเฮ้ย เฮ้ยจะลุกเฮ้ยไอ้เตย เฮ้ย เฮ้ย
อะไรวะ
เออเฮ้ยเตยเป็นอะไรมากปะเนี่ย โอ้โห
เนี่ย
งั้นกูโดดต่อเลยละกัน อึ๊บอึ๊บเฮ้ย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  โอ้โหเกือบตกว่ะ
จะตกไหมอ่ะ
เฮ้ยเตย เนี่ยอะไรเนี่ย
อะไรวะทำไมกูเจอแต่กล่องเปล่าวะ
งั้นให้กูโดดต่อเลยป่ะ
เออ
เฮ้ย ชายโดน เฮ้ย
โดดต่อเลยนะ
ไอ้เตย เฮ้ยรอดเหรอวะ เฮ้ย
อะไรดีวะ
แล้วมึงจะเลือกอันไหนไอ้เตย เฮ้ยเตย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
เกมที่สองเกมลูกแก้วใครหมดกล่องคนนั้นตาย อ่ะไปคนละ10 ลูก
เฮ้ย เนี่ยนะเกมลูกแก้ว แล้วมันเล่นไงวะเตยคือมึงเอาลูกแก้วมาให้กูใช่ปะ
โอ้ยยังไงกูก็แพ้ดิ
เอา แล้วไงอ่ะอย่างนี้เล่นทายลูกแก้วกันไหมล่ะถ้าสมมติว่าใครทายถูกก็เอาไปเลย
เออ อืม
เออใครเริ่มก่อน ไปชุบไปยิงชุบชุบมากูเริ่มก่อน อ่ะ
ขี้
คูเว้ยสี่ลูกออกมา มึงโดนแน่ ต่อไปมึงทายกู เฮ้ยอ๋อกูทายมึงนี่หว่า คู่ วู้ถูกอีกแล้วกูทายถูกไหมเหรอ
โอ้โห
มึงต้องให้กูสี่ลูกอ่ะ มา ต่อไปตากู อ่ะ
ขี้
วู้คู่ เอามาสี่ลูก
ไม่เหลือแล้วว่าเหลือแค่เนี้ย
เอาอย่างนี้มึงก็เหลือสองลูกสุดท้ายแล้วดิ เฮ้ย
เกมที่สามเกมชักเขยอใครแพ้ตาย มาจับคนละฝั่ง
เฮ้ย มึงต้องแข่งกูไว้เตย
น่าจะใช่นะ
แล้วคืออะไรเนี่ย
นี่จุดศูนย์กลางก็
อยู่กลางแล้ว
เริ่มได้
เฮ้ย มาดิ ไอ้เตย เฮ้ย
อ่ะเอาไป
เฮ้ยเท่าไหร่อ่ะ
เอาไปเถอะ
เฮ้ย
ส่วนผู้หญิงต้องตาย
เฮ้ยไอ้เตยเฮ้ยมึงไปเลยไอ้เตย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไป